One thing. Ever since I left the city.
แพ้แน่
โอ้ย เดี๋ยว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 เดินมาอย่างมั่นใจแบบนี้คิดว่าตัวเองชนะใช่ไหม
<laughs>
เอามาโชว์
ไม่ต้องพูด
เอามาโชว์
นี่เลยนี่มองไม่ทันเลยดิว่ามีกี่ชิ้นบอกเลยว่าหลายชิ้น
โอ้โหสิบสิบชิ้นแน่นอนเลย
โอ้โห จริงไหนเขาดูหน่อย สาธุขอให้พัง
เต็มถุงค่ะเต็มถุง
มาอวดเลยดีกว่า
มามาโชว์คนละอย่างเลยมา
นี่ท็อปได้พวงกุญแจมาสามอัน
พี่ถามหน่อย ทำไมถึงอยากจะซื้อพวงกุญแจ
ซื้อให้พี่แพมไง
โอ้โหตอบแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
ซื้อพี่แพมกับพี่โปรดิว
อ๋อ
เขาอุตส่าห์ให้เงินตั้งร้อย สามชิ้น
สามชิ้นแพ้ไหมคะโปรดิว แพ้หรือเปล่าคะ ของน้องแพมนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ สองชิ้นค่ะ สามชิ้นค่ะ สี่ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ
เงินปลอมไหมคะ
นี่อะไรอ่ะ
เหมาะกับน้องท็อปมากๆเลยเวลาน้องท็อปแบบอันนี้พี่ก็คิดมาเผื่อน้องท็อปเลยเพราะว่าน้องท็อปเนี่ยเดินทางบ่อย การที่น้องท็อปเดินทางบ่อยน้องท็อปต้องมีมีดไว้ป้องกันตัว
บ้าไม่เอาอย่าพกมีดไม่ดี นี่ ซื้อมาให้โปรเดียว ซื้อ
อ่ะ
ซื้อมาให้โปรเดียว โปรเดียว
ปรับแพ้ปรับแพ้แพ้ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่ได้ซื้อโปรดิว
พี่แม่บอกซื้อให้โปรดิวพี่
เปล่าซื้อมาให้น้องท็อป
แพ้แพ้เนาะแพ้นี่
ไม่รู้แหละ
นี่ พี่แพมนี่ท็อปซื้อมาให้พี่แพมอันนึง
นี่หุยน่ารักเป็นนางฟ้า
ซื้อพี่โปรดิวอันนึง นี่เขาซื้อเพื่อว่าซื้อให้ทุกคนจริงๆเขาไม่อยากชนะพี่แพมหรอกจริงๆ
เอาหรอพี่ก็ไม่อยากจะชนะเหมือนกันแต่ว่าที่พี่ซื้อมา
เสมอเนาะ
ไม่หรอกพี่ชนะดีกว่า
ว่า
พี่ชนะเอาไปพี่ไม่ชนะแล้วกันให้พี่เถอะนะนะพี่พี่ตั้งใจมากเลยโอเค
เขาเวลาเขาเมย์เขาบอกให้เออเฟอร์คนแก่เนาะ
สรุป mission ในวันนี้ก็คือพี่แพมเป็นผู้ชนะ
ให้คนแก่เขาไปเนาะ ชีวิตนี้เขาไม่เคยชนะละจริงเออพี่แพม สงสัยมากเลยตอนท็อประหว่างท็อปเดินซื้อของ mission นี่มาท็อปเห็นของแบบแต่งบ้านสวยๆเป็นเหล็กเงี้ยแต่ท็อปสงสัยอะเหล็กทำไมที่นี่ไม่เป็นสนิมที่บ้านท็อปนี่โอ้โหฝาบ้านนี่โอ้โห
อืม
หลังคาโอ้โห
สังกะสีเหรอโอ้ย
โอ้โห โอ้โหทำไมถึงเป็นสนิมพี่แพมตอบหน่อย
ก็คือสนิมเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเหล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดไม่เกิดมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเหมือนกันแล้วน้องท็อปรู้หรือเปล่าว่าสนิมนั้นเกิดมาจากอะไร
อืม ท็อปจะไปรู้ได้ไงเลยพี่แพมท็อปไม่ได้เกิดเป็นสนิมนี่โอ้โหถามอะไรแปลก
โอ้โห พี่ก็นึกว่าท็อปเป็นสนิมเพราะดูจากสีผิวแล้วก็สนิมมากๆเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องตอบโต้พี่นะคะวันนี้พี่มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสนิมมาฝากกันด้วยไปดูกันนะคะว่าสนิมเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราสามารถป้องกันสนิมได้ยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ๆนี่ไงสนิม
Call me on my cell phone.
สนิมเป็นโลหะส่วนที่มีการเปลี่ยนสภาพไปจากเดิม เนื่องจากได้รับปฏิกิริยาเคมีที่มีอากาศ น้ำ หรือความร้อน ทำให้โลหะมีคุณสมบัติแตกต่างไปจากเดิมค่ะ เช่น สีที่เปลี่ยนไป มีความแข็งแรงลดลง และทำให้เกิดการผุกร่อน ปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสนิมในเหล็กนั้น เกิดจากแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ในอากาศ เมื่อถูกแสงอาทิตย์สลายตัวเป็นแก๊สไนตริกออกไซด์และอะตอมอิสระของออกซิเจน ปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งอาจจะกินเวลายาวนานเมื่อเหล็กสัมผัสกับน้ำ และความชื้นจะค่อยๆสึกกร่อน ซึ่งสามารถรวมตัวกับแก๊สออกซิเจนเป็นโอโซน จนกลายเป็นเหล็กออกไซด์หรือที่เรารู้จักกันว่าสนิมเหล็ก สำหรับสนิมที่เกิดขึ้นกับเหล็กนั้นจะมีด้วยกันสองชนิดค่ะ คือสนิมสีน้ำตาล อมแดง หรือสนิมสีแดง และสนิมสีดำ ส่วนสนิมในโลหะชนิดอื่นๆนั้นก็จะมีสีสนิมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ถึงแม้ว่าเหล็กสามารถเกิดสนิมได้ง่าย แต่เราก็สามารถป้องกันการเกิดสนิมได้ค่ะ ด้วยวิธีการดังนี้ หนึ่ง ทาสี ทาน้ำมัน รมดำ ด้วยการใช้สารเคมี ทำปฏิกิริยากับผิวเหล็ก ทำให้เกิดสนิมดำขึ้นที่ผิวเหล็ก โดยที่สนิมดำจะหยุดการลุกลามการกัดกร่อนที่ผิวเหล็ก และการเคลือบพลาสติกป้องกันเหล็กที่จะสัมผัสกับออกซิเจนและความชื้นค่ะ สอง โลหะบางชนิดมีสมบัติพิเศษเมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจะเกิดเป็นออกไซด์ของโลหะเคลือบอยู่บนผิวของโลหะนั้น และไม่เกิดการผุกร่อนอีกต่อไปค่ะ โลหะที่มีสมบัติดังกล่าวก็ได้แก่อลูมิเนียม ดีบุก และสังกะสี การชุบหรือเคลือบโดยโลหะที่ออกไซด์ของโลหะนั้นคงตัว ได้แก่โครเมียมและอลูมิเนียมค่ะ สาม ทำให้โลหะนั้นมีสภาวะเป็นแคโทด หรือคล้ายกับแคโทด ปฏิกิริยารีดักชันที่รับอิเล็กตรอน โดยใช้โลหะที่เสียอิเล็กตรอนง่ายกว่าเหล็กไปอยู่กับเหล็ก ได้แก่การนำเหล็กมาชุบสังกะสีค่ะ สี่ การป้องกันการผุกร่อนของโลหะในระบบหล่อเย็นแบบปิด เครื่องยนต์ที่ใช้ในรถยนต์ หรือเครื่องมือผลิตกระแสไฟฟ้า จะใช้ระบบหล่อเย็นแบบปิด เพื่อรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ไม่ให้สูงมากเกินไป สารหล่อเย็นที่ใช้ก็คือน้ำ ซึ่งมีออกซิเจนละลายอยู่ ถ้าเครื่องยนต์มีโลหะผสมของอลูมิเนียม ออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ ก็จะถูกใช้ในการสร้างฟิล์มอลูมิเนียมออกไซด์ และฟิล์มนี้เองก็จะป้องกันการผุกร่อนของเครื่องยนต์ได้ค่ะ